สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนยังจำ skin สีชมพูนี้ได้ไหมคะ เป็น skin ที่เราใช้เมื่อ part แรกนั่นเองเนาะ โอเค ก็คิดถึงกันไหมสำหรับ skin นี้ ถ้าคิดถึงก็บอกได้นะคะ แล้วทุกคนเห็นในมือของเราไหมคะ นี่ เป็น Eye of Ender ค่ะ ก็เอาไว้ไปหามังกรนั่นเองค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับเจ้าลูกตา Eye of Ender นี้ โอเคค่ะ ก่อนอื่นคือเราก็ต้องแบบตามหาประตูก่อนเนาะว่าเราจะเจอประตูในตอนไหน เอ้ย ฝนตกนี่ ฝนตกแบบในเวลานี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะลองตามหากันดูก่อนนะคะว่าเราจะเจอประตูตรงไหน แล้วลูกตานี้จะนำทางเราไปทางไหน อุ๊ย ไปทางนู้น โอเค ลูกแก้วไม่แตกด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะว่าเราจะเดินทางไกลไหม โอ้ย เริ่มแหลก เริ่มแหลก ฝนตกนี่ก็แหลกได้ มีอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเอาไปด้วยก็คือเรือ เรือเราเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่าแถวบ้านเราอ่ะมันติดกับทะเลเนาะ เราก็เลยต้องแบบต้องใช้เรือไปด้วย จำได้ว่าเหลือเรือนึง นี่ไง ด้วย เรือนึง เดี๋ยวเราลองไปทางนู้นดู เพราะว่ามันบอกให้เราไปทางนู้น โอเค เดี๋ยวเราไปตามทางกันเลย เราหวังว่ามันคงจะไม่อยู่ใต้น้ำนะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ใต้น้ำเนี่ยขุดลำบากแน่เลย โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นบกดูก่อน ดูซิว่าเราจะเจอไหม มันจะย้อนกลับหรือยังไปข้างหน้า โอ้ยยังไปข้างหน้า นั่นหมายความว่าอยู่ไกลแน่นอน โอเค เราได้คืนด้วย เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปด้วย เผื่อว่าแบบ อืม เราได้ข้ามทะเลอีก อ้าว อุ๊ย Wandering Trader ขายอะไรเอ่ย ต้นอ่อน เฮ้ย พวกนี้ก็หาเองได้อยู่แล้ว ขายปะการังแล้วก็ Blue Eye ขายแค่นั้นแหละ สำหรับ Wandering Trader พ่อค้า พ่อค้าเร่ร่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราจำได้ว่าทางเนี้ย เราเคยมาตอนที่เราหา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราหาป่าจังเกิล แต่ว่ามัน มันพามาทางนี้ เดี๋ยวเราลองปาดูแล้วกัน ยังไปข้างหน้าค่ะ นั่นหมายความว่ามันน่าจะอยู่ไกล โอเค ดรอปด้วย ขอด้วย อ้าว ไหนอะ โอ้ อยู่นี่ เฮ้ ตรงนี้เราว่ายน้ำไปได้เลย เพราะมันไม่ใช่ทะเลเนาะ มันเป็นแค่แม่น้ำ นี่ไง ไบโอมซากุระที่แบบว่าเราก็เจอเป็นประจำ แล้วก็เป็นภูเขาน้ำแข็งด้วย แต่ว่านั่นมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือ ประตูมังกร ประตูโลกดีเอ็น เฮ้ย เฮ้ย สามง่ามงั้นหรือ drop ไหมอ่ะ อ๋อ รอบนี้ไม่ drop <laughs> ไงจ๊ะ แกตีฉันแกก็ได้รับสะท้อน damage กลับคืนไป แกคิดจะสู้กับฉันงั้นหรือ แกรู้เปล่าว่าชุดเกราะของฉันเนี่ยมีสะท้อน <laughs> เราต้องลงน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ย เราขอนะ อย่าให้มันอยู่ใต้ทะเลนะ ถ้ามันอยู่ใต้ทะเลนี่คือแบบลำบากเลยทีเดียว แต่เราเชื่อว่ามันจะไม่อยู่ใต้ทะเลแน่นอน แต่แถวนี้มันก็มีแต่น้ำนะ เอ๊ะ เริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย โอเค ถ้าเริ่มไม่มั่นใจเดี๋ยวลองปาดูก่อน ถ้ามันย้อนกลับก็หมายความว่าเราเลยแล้ว อุ้ยยังไปข้างหน้าต่อ ไปต่อเลย อ้าว แบบนี้คืออะไรคะ แบบนี้คือลูกตาแตก ก็คือแบบว่าเราจะแบบมีโอกาสทำให้แบบลูกตาหายไปด้วย เวลาที่เราโยนเนาะ มันก็จะแบบมีโอกาสหายไปด้วย แล้วก็มีโอกาส drop คืนด้วย โอเค อ้าว เตียงนอนอยู่ในนี้ ขอละนะ อย่า bug ได้ไหม ก็คือมันจะมีแบบ bug ฝนตกเนาะ ถ้าเรานอนแล้วฝนหยุดตกเนี่ยนั่นหมายความว่าไม่ bug เฮ้ย ฝนหยุดตก โอเค เป็นการฝนตกแบบว่า มันไม่บั๊กนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ อุ๊ย เฮ้ย หมู่บ้านชาวบ้าน แต่เป็นหมู่บ้านชาวบ้านที่ติดกับทะเล ก็แอบดูสวยงามเหมือนกันนะ อุ๊ย แต่เราเจอชาวบ้านตรงนั้นแล้วอะ หมู่บ้านชาวบ้านนี้เราจะเข้าไปสำรวจไหม เฮ้ย ไม่สิ โดยปกติแล้วอะ ประตูแบบประตูมังกรใช่ไหม หรือโลกดีเอ็นอะ มัน มันจะแบบอยู่ใต้หมู่บ้าน เฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ หมู่บ้านนี้อาจจะทำให้เราเจอก็ได้นะ โอเค ไหนลองหาดูสิ อ่ะ จริงด้วย อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย แบบนี้อาจจะใช่เลย ถ้าเราโยนตรงนี้ แล้วมาลงข้างล่างแปลว่าใช่เลย อ่า จริงด้วย จริงด้วย เอาล่ะ เราได้เวลาขุดแล้ว อืม เราจะขุดลงไปเลยเหรอ มัน มันก็ได้นะ แต่เราขุดตรงนี้ดีกว่า ทุกคนคิดว่าถ้าเราขุดลงไปแล้วเราจะเจอประตูเลยไหมคะ เฮ้ย มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เพราะ Stronghold เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบกว้างแล้วก็ซับซ้อนเหมือนเขาวงกตเลย มันก็คือคุกใต้ดินนั่นแหละ Stronghold เราลืมพูดชื่อไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเราจะมาตามหา Stronghold เดี๋ยวนะ มันลึกขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ขุดลงมาข้างล่างแล้วนะ เรายังไม่เจออยู่นี่ แบบถึงชั้น deepslate แล้วนะ โดยปกติแล้วมันไม่ควรลึกขนาดนี้นี่ แต่ทำไมครั้งนี้ถึงอยู่ลึกล่ะ อุ้ย เฮ้ย อู้ ใช่ใช่ใช่ นี่แหละคือ Stronghold โอเค เดี๋ยวเราแบบทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนว่าตรงนี้คือทางออกนะ ไม่ใช่ทางออกสิ นี่คือทางมา แล้วก็แบบ อุ้ย <laughs> เฮ้ย แค่ แค่แบบว่าจะมาหา Stronghold เขาก็เอาเพชรมาให้ แหม แบบอยู่ตรงนี้พอดีด้วยนะ <laughs> เราท็อตมาเนาะ เราก็เดินหา นี่คือ Stronghold ทุบประตูออกด้วย เผื่อแบบว่าเราจะได้รู้ไงว่าเรามาทางนี้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Silverfish ทำไมตีไม่โดน นี่ เอ้ย โอ้โห มันออกมาแล้ว มันเรียกเพื่อนมาแล้ว เฮ้ย เรามาเจอประตูแล้วนี่ เฮ้ย ไวมาก เฮ้ย แต่ เฮ้ย เรามาเจอประตูง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เราไม่ควรเจอง่ายขนาดนี้นะ โอ้โห อะไรเนี่ย โดนตีทีแล้วก็สะท้อนที แหม Silverfish เนาะ ยังจะเกิดอีกเหรอ อุ้ย แต่ว่าประตูมันไม่มีแถมอะไรให้เลยอะ โอเค เราไม่เก็บกรงดีกว่า ทุบออกไปเลย เฮ้ย เราเจอประตูง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แต่เราจะไม่เจออย่างอื่นเลยใช่ไหมเนี่ย เราแค่เดินลงมา แล้วเราก็เจอ ตรงนี้คืออะไรอะ หรือว่า ไม่มี เดี๋ยวนะ เราจะไม่เจออย่างอื่นจริงๆหรอเนี่ย เรามาเจอแค่นี้ เอ๊ะ แปลกจัง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสร้างประตู Nether ก่อน เพื่อที่แบบว่าเราจะได้มาที่นี่แบบง่ายๆ แถมอยู่แบบหมู่บ้านชาวบ้านด้วย เออ เดี๋ยวเราจะสร้างประตู Nether ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็วาง obsidian ที่เราเตรียมมา อุ๊ย มีเหล็กด้วย เหล็ก ขอเหล็กหน่อย พอดีว่าเพิ่งมองเห็น อ่า วางผิดเลย นี่ แล้วเราก็จดพิกัดเอาไว้ ไอพิกัดประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจดพิกัดก่อน แล้วก็ค่อยไปสร้างทางเดินใน Nether กันต่อค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Nether บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พิกัดใน Nether ที่เราได้มาค่ะ ก็นี่เป็นพิกัดนี้เลย สองร้อยยี่สิบ กับ สิบ นั่นเอง ซึ่งเราจะไปทางไหนก่อนนะ โอเค เราจะต้องไปทางนี้ เป็น สองร้อยยี่สิบ เนาะ ให้ตัวเลขข้างหน้าเป็น สองร้อยยี่สิบ เราอาจจะไม่ต้องขุดเพิ่มเติมก็ได้ เราอาจจะแบบว่าใช้ทางนี้แหละ ในการเดินทางไปประตูนั่นเอง อีกกี่บล็อก อีกกี่บล็อก โอเค นี่ ตรงนี้คือ สองร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วเราก็เดินไปตรงนู้น ใช่ไหม ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะแบบทำแบบนี้ แล้วเราค่อยมาขยายทางใน Nether กันต่อ โอเค เดี๋ยวเราขอขุดทำทางไปจนกว่าจะไปถึงพิกัด สิบ เนาะ โอเค ตอนนี้ก็ สิบ พอดี อ่า แล้วเราก็ขุดตรงนี้เพื่อทำประตูตรงนี้เนาะ แล้วก็วาง obsidian ถ้าเราขุดเสร็จเรียบร้อย วาง obsidian ได้เลย นี่ ตรงนี้เป็นรู นี่ แล้วก็จุดประตู ไฟแช็กของเราอยู่นี่ แล้วเรามาลองดูกันค่ะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันไปโผล่ตรง Stronghold ที่เราทำประตูใหม่เอาไว้ มันก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เฮ้ย เรียบร้อย นั่นหมายความว่าประตูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาขยายทางใน Nether กันต่อค่ะ แต่ตอนนี้ขอเตรียมตัวก่อน โอเค แอปเปิลทองคำพร้อม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะไปเปิดประตูแล้วเราจะอยู่นอกเกราะหรือว่าอยู่ในเกราะ โอเค โอ้โห ประตูมังกร แล้วเราก็เข้ามาสู่ในวันที่สามร้อยพอดีเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปด้วย เอาไว้เก็บลมหายใจมังกร นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนแอปเปิลทองคำมาไว้ตรงนี้ โอเค ทำใจ ถ้าเราอยู่นอกเกาะ เราก็ต้องแบบ ระวังตัวไว้นิดนึง โอเค เราเข้าไปเลย โอ้ ดีนะที่เราไม่ได้อยู่นอกมากอะ โอเค โอเค มังกรปรากฏตัวแล้ว End Stone เราเพิ่งได้เป็นครั้งแรก แล้วเราก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน ทำทางขึ้นไป อุ้ย เราลืมเอาถังน้ำมาด้วย นี่ถังน้ำ มาเลย แต่นี่จะเป็นการสู้มังกรครั้งแรกที่ไม่มีธนู เราก็จะต้องแบบต่อบล็อกขึ้นไปทำลาย End Crystal เรากระจายท็อต กระจายท็อตเอาไว้ อุ้ย ตีไม่โดน ตีไม่โดน โอเค เดี๋ยวเรา ทำที่กำบัง Enderman ไว้ เอาล่ะ เราจะอยู่ตรงนี้ ปลอดภัยไหม เรายังไม่แน่ใจ เพราะมังกรมันก็ยังมาหาเราได้อยู่ ขาดบล็อก โอเค ต่อบล็อกเพิ่ม ต่อบล็อกเพิ่ม จะเป็นการสู้มังกรที่ ลำบากนิดนึง โอเค เฮ้ย เฮ้ย เราต้องมีเจ้าสิ่งนี้ ลมหายใจมังกร เก็บ เก็บสิ เก็บไม่ได้อะ โอ้ เก็บ เก็บลำบากมาก เก็บลำบากมากเลย โอเค เราต่อบล็อกขึ้นไป อุ๊ย มังกร โอ๊ย เดี๋ยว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  อุ๊ย ลำบากแล้วทีนี้ เราสู้มังกรโดยที่เรา ไม่ได้แบบมีธนูอ่ะ เราคิดผิดเอามากๆที่เราไม่เอาธนูมา ขอเก็บ ขอเก็บหน่อย เก็บได้แค่นี้เหรอ Enderman ทำอะไร เฮ้ย แต่เราก็ตีเข้าอยู่นะ โอเค เราตีเข้าอยู่ แต่ว่าเราจะต้องทำลายหัวใจมังกรก่อน ไม่ใช่หัวใจมังกรสิ เขาเรียกว่าที่หิว เราต้องค่อยๆไปอ่ะ เราไปแบบเลยไม่ได้ หวังว่าจะไม่มาโฉบนะ สว่างขึ้นแล้ว อุ้ย ไม่แรงมาก ไม่แรงมาก จะทำได้ไหม อุ้ย ได้ด้วย อ่า แล้วก็อันถัดไป อันถัดไป มังกร ใจเย็น รู้นะว่าโฉบได้ โอเค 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 สว่างแล้ว ขุด แล้วก็ตี เรียบร้อย มันตีเราลงได้เลยนะ มีตรงไหนอีก เลย เราไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วยสิ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ Night Vision Night Vision มีอยู่แต่อยู่ใน Ender Chest ไม่ได้หยิบมาด้วย เราต้องรีบทำลายหัวใจมังกร หัวใจมังกรอีกแล้วที่ฮิวมังกร เอาละ อย่าโฉบนะ ขอร้องล่ะ ขี้เกียจขึ้นมาใหม่ ไประหว่างขึ้นแล้ว ตีเลย แล้วก็กระโดดลง อย่างรวดเร็ว โอเค แล้วเราก็ไปตรงนี้ เราต้องทำแบบนี้ เราถึงจะฆ่ามังกรตายได้แน่นอนชัวร์ๆเอาละ รีบๆ รีบๆ ตี โอเค ชุดเกราะจะพังแล้วแน่เลย ยัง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 ได้อยู่ ยังได้อยู่ ไอ้ระเบิดเมื่อกี้เนี่ย คือเป็นระเบิดของแบบ End Crystal แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบแรงมาก แล้วมันทำให้ชุดเกราะพังไวด้วย เราไม่ได้เอาธนูมา เราก็ต้องทำแบบนี้แหละ สว่างขึ้นแล้ว สว่างขึ้นแล้ว โอเค ตี เรียบร้อย เอ่อ ลงแบบนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยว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  เพิ่มกด เอฟ ห้า อีกแล้ว เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ด้วย โอ้โห เจ้ามังกรชั่ว มังกรชั่วจริงๆ รีบๆขึ้น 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 โอเค ตีชุดเกราะยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห ช้า ลงแบบนั้นช้า โอเค ยังเหลืออีกกี่อัน เหลืออีกไม่มากแล้ว อันนี้อีกอันนึง โอเค เราต้องรีบ เราต้องรีบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Enderman Enderman ยุ่งอะไรด้วยอะ โอเค เรารีบขึ้น รีบขึ้น ตอนนี้มังกรมันยังไม่เห็นเรา ถ้ามังกรบินมาโฉบเราแปลว่ามันเห็น เอ้ย เดี๋ยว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 โอเค โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ สว่างแล้ว สว่างแล้ว เฮ้ย อยู่ใกล้เกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันเนี่ย ชุดเกราะจะพังแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เหลืออีกกี่อัน ไม่รู้ เรารีบๆทำลาย End Crystal ให้เร็วที่สุด สว่างแล้ว ตี ยังเหลืออีกกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกสี่อัน ไปไปไปเอ้ย อันนี้ยังทำลายไม่ได้ ใช่ใช่ มังกรมันชอบฉกมาตรงเนี้ย นั่นไง <laughs> เอ้ย ลำบากแล้วทีนี้ เหลือกี่อัน เราลำบากมาก เฮ้ย มังกร ใจเย็นสิ จะตายแล้ว ไม่ใช่จะตายสิ คือเลือดลดเยอะมาก โอ้ อันนี้ทำไปหรือยัง ยัง Enderman ขออีกที่หน่อย ซ่อมชุดเกราะนิดนึง จะพังแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ โอเค เราครับ เราทำลายไปแล้ว อันนี้ทำลายไปแล้ว หรือว่ายัง ทำลายไปแล้ว เหลืออันนี้ น่าจะอันสุดท้ายนะ รีบๆเลย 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 Enderman รู้นะ ว่าฉันไปมองหน้าแกน่ะ โอเค พูด โอเค เอาละ ตอนนี้ End Crystal ของแกหมดแล้วใช่ไหม โอเค น่าจะหมดแล้ว มังกร ก็ยังได้อยู่ Enderman อ่ะ มันตีโดนอ่ะ แล้วมันก็วาร์ปหนี เอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าธนูก็อย่างนี้แหละ เก็บได้ไหม เก็บไม่ทัน หายไปแล้ว โอเค มาลงจอดแล้ว แรงมาก แรงมาก โอเค ดาบเรา sharpness สูง เราค่อนข้างที่จะแบบได้เปรียบ หมดแล้ว ใช่ไหม โอ้ยหมดแล้ว ไม่หมดไวจังเลย ได้นิดเดียว มังกรจะตายแล้ว มังกรจะตายแล้ว <laughs> ชอบมากตอนเก็บอะ มันแบบเสียงมันน่ารักดี อ่า มารอบนี้แกอาจจะตายแล้วก็ได้ เย้ สุดยอด เป็นการฆ่ามังกรครั้งแรกที่เราไม่มีธนู ยิปปี้ยิปปี้ ซ้อมจุดเกาะ ซ้อมจุดเกาะ เอาล่ะ โอเค ชุดเกาะเต็ม โอ้โห ในที่สุด สรุป Ender Pearl ที่เรามีเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้เลย <laughs> เราก็แบบ อืม ไม่ได้ใช้อ่ะ เราก็กะว่า เออ ขึ้นไปแล้วเราก็จะใช้ Ender Pearl ลงมา ปรากฏว่าเราใช้ถังน้ำอย่างเดียวเลย <laughs> ในที่สุดเราก็ฆ่ามังกรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะ เหลือขั้นตอนที่เราจะต้องเก็บไข่มังกร ปึ๊บ โอเค อยู่ตรงนี้ เอาล่ะ เก็บไข่มังกร เก็บแบบนี้ เรียบร้อย นี่ Dragon Egg บอกเลยว่าพิชิตมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในที่สุดเราก็ได้ไข่มังกรเป็นที่เรียบร้อย เย้ <laughs> แต่เป้าหมายของเราเราไม่ได้มาเอาไข่มังกรค่ะ เรามาฆ่ามังกรเพื่อที่เราจะเปิดประตูไปหาปีกนั่นเอง แต่เราคงจะไม่หาใน part นี้ อ้าว Enderman ฉันไปมองหน้าแกตอนไหนเนี่ย ไหนแกอยู่ไหน แกอยู่ไหนใช่ไหม โอ้โห Enderman ก็ตีแรงเหมือนกันนะ แล้วก็ตียากด้วย นี่ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นการฆ่ามังกรที่แบบลำบากนะ เพราะถ้ามีธนูเนี่ยจะฆ่าไวกว่านี้ เดี๋ยวเราขอกระจายท็อตแป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะได้ให้ Enderman ไม่ต้องเกิดเยอะเกินไป โอ้โห เหนื่อยมากๆเลยในวันนี้ ก็แบบเราตั้งใจที่จะแบบมาฆ่ามังกรอยู่แล้วเนาะ เราก็หวังว่าจะจะฆ่าได้ง่ายๆ คือแบบเราก็รู้สึกว่ามันยากอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราต้องต่อบล็อกขึ้นไปแล้วเราก็โดนรบกวนด้วยแบบลมหายใจมังกรอะด้วยการที่มันพ่นลมหายใจมังกรมาแล้วเราก็ได้รับ damage อย่างหนักเลย โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้แบบเหนื่อยมากเลยอะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ SafeJung ด้วยนะคะ เพื่อให้ SafeJung ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ